โอ้ยครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาหาเลาะเฮ็ดบุญครับ นำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ มื้อนี้ได้มานะครับ วัดนาข่าเทวีครับ บ้านนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องเอ้ย มานมัสการพระธาตุรวงข้าวเจดีย์ครับ ทางพี่น้องชาวตำบลนาข่านะครับ เพิ่นได้จัดขึ้นมานะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ คู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลนาข่านะครับ ตั้งอยู่เขตเทศบาลตำบลนาข่าเด้อครับ ติดถนนมิตรภาพ ถนนใหญ่เฮานี่ครับพี่น้องเอ้ย มาครับ เป็นวัดเก่าแก่มากเลยครับ คู่บ้านคู่เมืองก็ว่าได้นะครับ มื้อนี้เพิ่นได้จัดงานนะครับ นมัสการพระธาตุรวงข้าวเจดีย์นะครับ ศรีพระแม่โพสพนะครับ บุญกุ้มข้าวใหญ่ภาษาบ้านเพิ่นนะครับ โอ้ย งามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดด้วยรวงข้าวครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ผมก็หาเลาะเฮ็ดบุญต่อครับ ปีใหม่มานะครับ มื้อนี้ก็เลยนำทางพระธาตุเจดีย์รวงข้าวมาฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ใดเห็นนำกันแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญครับ ผู้ใดยังบ่มา มาเด้อครับ ผู้ใดติดภารกิจก็เบิ่งคลิปผมไปครับพี่น้องเอ้ย นำมาฝากพี่ฝากน้องครับ โอ้ย งามอีหลีครับพี่น้อง เทิงงามเทิงได้บุญนำครับพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นต่อครับ เอา ได้มีโอกาสก็แวะมาเด้อครับ ติดถนนมิตรภาพครับ บ่ไกล บ่ไกลครับ อยู่ใกล้ๆเฮานี่ครับ บ้านนาข่าครับ ข้างๆตลาดพายนะครับ พี่น้องเอ้ย งามบ่ครับพี่น้อง เอา นำมาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอบคุณครับ